ได้ผัดยังได้นะ
นี่หอยอันนี้ถูก มันช้ามันมัน
อันนี้
มา สองไม้ อ่ะหนูว่าเป็นแหน
ดูกันอย่างต่อเนื่องครับ
เอ๊ะมาเป็นสอง เอาม้ามาอย่างเดียวกันหนึ่ง
เอาน้ำมัน
ไม่ต้องเสือก
มีอะไรอีกอ่ะ นี่จบยังอันนี้นี่นี่เสิร์ฟยัง
เนี่ยไข่แดงตักอย่าลืมใช้นะเดี๋ยวคนตักเดือดร้อน
นี่
ก็ยำหอยลมหนึ่ง มึงไอ้หีมึงฆ่าเล้งทิ้งไปเลยนะ
เก้าเก้า
เล้งค่าไหนเจ๊
เก้าเก้า
เอากลับบ้าน
service เลย service
เสร็จแล้วค่ะ
โอเครู้เรื่อง เอา หอยลมโอ๊ต เอามา
เนี่ยก็มันแบ๊วอย่างเงี้ยที่ดอก
โอ๊ตอย่าเพิ่งใจเย็น ไม่ไหวล้วนเนาะโอ๊ตใจเย็น ยังไม่ได้กิน
แบ๊วเกินอ่ะ ไม้อย่างเดียวอ่ะ
ศูนย์ศูนย์อันนี้ทำให้ผู้ชายก่อนกลับบ้าน จัดหนักหนึ่ง
เห็นไหมทำให้เขาก่อนนะเขาถุงเขาก็ดี
เออ
หนูเก้าเก้าเขียนถุงได้เลยค่ะ
เผ็ดได้ไหมคะ
เล้งสามเขาได้ใช่ไหมเอ๊ะ
ตัวเองศูนย์ศูนย์ เผ็ดได้ปะ
เล้งสามได้เนาะ
เผ็ดกลางๆนะคะ
โอ้ยมาแปะแล้วตรงนี้ถ้าฉันโดนน้ำร้อนทำยังไง
ก็นั่นมาตักไว้ให้แล้วไม่เอามาใส่ถาดกัน คนไม่เช็คของเลยอ่ะคนคนตรงนั้น
เกินไง
สามไข่สอง
เสิร์ฟได้เลย
รู้ทำไมสั่งเยอะไปกินกับใครอ่ะ
ฮะ
มึงจะไปอยู่ของไหมอ่ะ
มันก็ไปกับแฟนจะให้รอไปก่อน อันนี้
ผ่านไปนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ปูม้า
เก้าเก้ามี
ลาได้
ไข่ค่ะ
สามไข่สอง
นะ
หิวปะเนี่ย เปล่าเขาจะไปกินกับพ่อ
แปดได้
แล้วก็
เล้งสามนี่ของเขานะคะ
ยำกุ้งกั้งสองอุ้ยปูม้าสองนี่หว่าเยสแต่ปูม้าอีกหนึ่ง
กูเตรียมไว้หมดแล้วมึง
ขอไปแปดด้วยกันเลยเนี่ยเก้า
เอาของกูไปไหนอะเมื่อกี้หยิบของกูไปใช้รอแป๊บ
อยู่ไหน
ไหน
เอาเอาพลาสติกมา
สามไข่สอง
มีกี่ชุดกี่ชุด
ปูมาเพิ่มอีกหนึ่งปูม้าเป็นสามนะคะ
เอาไม่ได้ของสูงแล้วก็ ก็เขาจะเอา
ไม่ใช่เพิ่มอีกหนึ่ง ไม่ต้องถามเดี๋ยวกูถามเองผู้ชาย
ทำไมกูถามไม่ได้มึงยังถามได้เลย
ไอ้โอ๊ตมึงบอกกูมันบานเขียน
อ่ะ
ตากูลายไปหมดแล้ว
เอา ข้างหลังเต็มเช็ด
อะไรอ่ะ ปากบานหนึ่งไข่ดองสอง
ปากบาน
ปากบานหนึ่งกุ้งกั้งสองปูไข่ดองสอง
เออเนี่ย
อะไรอ่ะกลับบ้าน
แล้วมีผัก
อุ้ย จ้า
อะไรกัน
อันนี้ผอพึ่งหรือยอยักษ์ก็ตัวเองที่เขียนอะไรกลางๆเนี่ย เย็ดกลางหรือเผ็ดกลางอ่ะ
เด็ดเผ็ดดอก
อ๋อ แล้วก็
มึงจะมาทำหน้าร้านได้จ้า
อีโอ๊ตมันมันยังไงมันก็จิ้มอีดอก
แหน่นะ
กระดองปู แหลม
แล้วก็แล้วก็กุ้งกั้งกูอยู่ไหน
ใส่กล่องให้เขาก็ได้วะ
หาแหนมหาดู
กุ้งกั้งสอง
หนูอย่าลืมตัดไอ้นี่ปูด้วยนะ
มีปูม้าของพี่เขาอะปานปานปูม้าของพี่เขาเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสามนะ
เออเดี๋ยว อย่าลืมตัดไอ้แหลมแหลมด้วยที่มันจิ้มผมไม่พอจิ้มสอง ไม่ถ้าไม่ตัดพี่จะด่านะ ก็มันเนี่ยจิ้มขนาดเนี้ย
เกิดเหตุนะครับ
เกิดเหตุอะไร
ฉันยังไม่เป็นลมเลย
ปากบาน โอ้ยปากบานปากบาน
กินอะไรกันเนี่ย กินอะไรกันเนี่ย
ปากบานแล้วไข่ดองสองจบ
อะไรนะ จ้าจ้า
ถือดีๆอย่าให้หายนะ
อีกค่ะ
ถือไปดีๆ
ก็ใช่
ระวังรถนะ
มีสามไข่เท่าไหร่นะ
สามไข่ตัดไปแล้ว
ปูอันนั้นจิ้มกูเลย นี่มาไข่แมงดา ใช่
สาม ตัง ตัวเองเอาของด้านนี้เลยค่ะ หาคนสวยเนี่ย
ปากบานเนาะลืม
ไปหาคนสวยเลย
เอ๊ะตักไข่ปากบานให้หน่อย
ตามนี่นี่ตรงนี้เลยตามในบินของพี่เขาอ่ะปูม้าสองแต่เขาเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสามนะ
เดี๋ยวโอ๊ตเอาปากบานให้หน่อย
อ่ะพี่ป่าน
อ่ะ อันนี้ปากบานใช่ไหม
ศูนย์หนึ่งทานที่ร้าน
เออจะแยกไง
เผ็ดกลางปักบานหนึ่งปลาร้าได้
อันนี้ กับปูม้ามีเป็นสามเนาะ
ถ้าจะเอาไปทานในชายทะเล
ไม่ต้องพูด
สามารถ
ม้าสอง
ขอจานพลาสติกจากที่ร้านได้นะครับ
ม้าสาม ม้าสามอุ้ยอย่าเปิ้ง หนึ่งกล้าม
ร้อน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 
นัด ตัดให้ทัน
เออที่ไหนวะ วีโยให้เขาไปยื่นมองหน้ามึงก่อนจ้า มันนุชไปไหนวะ
มาเดี๋ยวรอบ
แล้วว่าศูนย์สองกลับบ้าน
มนุษย์
ศูนย์สองค่ะ ศูนย์สอง
ปูม้าเพิ่มไปอีกหนึ่งนะ
ศูนย์สองค่ะ ศูนย์สองกลับบ้านอยู่ไหมคะ
ลุงอะกลับไปแล้วมาลุงนั่งรอตั้งนานแล้วว่ะ
จ้าอ่ะให้คุณลุงรอก่อน
กลับไปแล้ว
กลับบ้านเร็ว
ลุงได้ยังอ่ะ
ทำงานเนี่ยเหมือนเวลาแดกกันหน่อย
คุยกับผู้ชายอยู่ทำไมอ่ะ
พี่โอ๊ตตาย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 
ร้อนมาก อยู่ใต้พัดลม
ศูนย์หนึ่งมีสามไข่สองแล้วก็ผักขมภูเก็ตหนึ่งกลับบ้าน
ใต้พัดลมเป็นอะไรที่ร้อนมาก ครบ ครบจ้า ครบจ้า
ถามพี่เขาสิว่าครบหรือเปล่า
เออ
ไปไหนแล้วเนี่ยติดไม่ได้เลย
มึงอยากเลยเขาไม่อยากกินกับมึงเนาะ คิวอะไรอ่ะ
อันนี้กลับบ้านอันนี้กินนี่นะสามไข่กินนี่ก่อนอันนึงแล้วก็สามไข่กลับบ้านสองเพราะกุดแกะหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์นะ หนึ่งหนึ่ง อันนี้คือจบที่ปากบ้านกับสาวไข่กินนี่นะ
เออ กลับบ้านสามไข่สองแล้วกุดแกะหนึ่ง
เสิร์ฟได้เลยศูนย์ศูนย์สองศูนย์อะไรวะศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเอาอีกห่าคุณตรงเป็นเมื่อกี้เอง ไม่ค่อยดีแล้ว
ศูนย์สามทานที่นี่ ศูนย์สามยังอยู่เปล่า ศูนย์สามจ้า ศูนย์สามยังอยู่ป่ะนรัต
ตาลเขียนถุงให้กระตาลสามอย่างศูนย์หนึ่งตักไปตาล ศูนย์หนึ่งสามอย่างกลับบ้าน
ลูกค้ายังไม่หมดช่วงนะครับ ยังมากันเรื่อยๆเลยนะครับ
หอยนางรมแล้ว มันจะดีคนเดียวอีเอ๊ะ
ขอข้าวโพดด้วยนะพี่ทอย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
ศูนย์สาม
ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ศูนย์สามใช่ไหมคะ
ป้า เติมเหล้ามาให้หนูเลย เติมให้หนูด้วย
สลิดนะอีจำอะ
ศูนย์หนึ่งเก็บได้เลย